สวัสดีครับนะนะนักตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ทริปตกปลาช่อนนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนครับ วันหยุดวันอาทิตย์ครับ ก็เลยให้น้องจองทริป นี่ก็มากันแต่เช้าเลยนะครับนะนะ สำหรับในวันนี้ก็ อ่าเป็นทริปปลาช่อนบุฟเฟ่นะครับ วันนี้เราก็มากับนานาเขาให้น้องจอง วันนี้ก็บ่อสามสิบไร่นะครับ ประมาณห้าสิบคันครับนะนะ นี่ก็ยาวเลยครับ ตอนนี้ก็ จอดเพื่อ หาตัวหลักฐานครับ ตัวหลักฐาน ก่อนเข้าบ่อนะครับ อันนี้ก็เป็นสมาชิกนักตกปลาทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมในช่อง Aum On Tour ได้เลยครับนะนะ ไปครับนะนะ เริ่มเข้าบ่อกันแล้วครับ ไปครับไปครับ let's go let's go วันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามชมในช่อง Aum On Tour นะครับ ไปครับไป สภาพบ่อ สวยงามมากครับ สวัสดีครับ มิสเตอร์พิกบู
ดีครับ วันนี้เรามา featuring
อืมเรามา featuring แต่รู้สึกว่าเจ้าของบ่อยังไม่ตัดข่ายออกครับ ข่ายที่เขาติดป้องกันนก
action ปลาช่อน
หน้านี้ก็จิบเยอะพอสมควรครับ
ดู action โอ้โห
เนี่ยครับขึ้นอีกแล้วครับ
นี่ก็ถือว่าเหนียวเลยนะ
อ่าเดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามชมได้เลยนะครับ อ่าครับ มาไม้แรก เอาเป็นอีส้มสองหวัง
ทำไมมันพับหน้าจอเนี่ยเราถ่ายอยู่เนี่ย
ถ่ายหน้าจอก็ต้องพักไปสิ แต่ว่ามันยังบันทึกอยู่
อ๋อแต่มันขึ้นกับพริบสีฟ้าสีฟ้าอยู่
อืม โอ้โห มันตามตบหาง โอ้อย่าอย่าอย่า ปลานิลเยอะมากเลย ติดหญ้าหญ้า ตรงนี้หญ้าเยอะครับ อีส้มสมหวัง โอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่หน้าเขาโดนแล้ว อ้าวหลุดครับหลุดครับ เราก็ยัง มีโอกาส ได้จวนใหม่ครับ เดี๋ยวตอนแรกลองปลายางก่อน ยังไม่กัดปลายางเต็มตัวสักทีนะครับ เช้า กองโง่ๆไปก่อนครับ อืมปลานิลครับปลานิลตามมาตบ เดี๋ยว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 นี่โหน้ำบานเลย ปลานิลหรือปลาช่อน เดี๋ยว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  มีตัวโดนแน่ครับตรงนี้ ปลามันตามมาอยู่นะครับตีสองไม้อยู่เลย รู้สึก รู้สึกว่าปลาจะไม่ลงพื้นเท่าไหร่นะครับนะ อืมไม่โดนครับไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสิบกรัมดีกว่า รู้สึกว่าอันนี้จะหนักไป เออก็พักหน้าจอไง เพื่อ ลดไอ้นี้ไง ลดพลังงาน
สีฟ้ากับพี่กับ
เออมันก็จะกระพริบก็ยังใช้งานได้ กิน action ไหนเนาะป่า กินสีอะไร ปลานิลตามมาตบตุ๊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 บเลย ปลากิน action ไหนอะ <coughs> เฮ้ย อะไรวะ
ว่าเจ็ดโลกลับบ้านแน่นอน
อุ้ยปลาขึ้นบานเลยจิบบานเลยปลา สมกับที่ว่าเขาเป็นบ่อสิ่งจริงมันจะกินตอนไหนวะเนี่ย เนี่ยเนี่ยปลาช่อน
อยู่ใกล้ๆนะ หาอะไรยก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 มา
เฮ้ยมันกินสีอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมันไม่กินสีเขียวจริงเหรอวะ